เอ็นดูน้องเกล แอบิเกล วงศ์เศวต ขึ้นเครื่องกะเทยธรรมแอร์ไลน์ ผู้โดยสารมารยาทงามมาก ชมพู่อารยากลับมาแล้วค่ะในเวอร์ชั่นเรยา วงศ์เศวต ในละครดอกส้มสีทอง แม่ชมนั้นหวนกลับมาเตรียมมาสร้างความฮือฮาในละครกะเทยธรรม แต่แม่นั้นจะเกิดทั้งทีก็มีคนมาสกัดกับการปรากฏตัวของแอบิเกล วงศ์เศวต เมื่อน้องเกลนั้นต้องมาขึ้นเครื่องกะเทยธรรมแอร์ไลน์ รับบทเป็นผู้โดยสารท่านหนึ่งกับการจ่ายเงินค่าตั๋ว สองร้อย บาท งานนี้ไม่ต้องอดทนจนกว่าจะแลนด์ มีแต่คนอยากดูน้องเกลนานๆ ผู้โดยสารมารยาทดีมาก ไหว้ตลอด ทำเอาคอมเมนต์รัวๆ เช่น เก็บค่าโดยสารตอนขึ้นผู้โดยสารตัวท็อป ไหว้สวยน่ารัก ไม่วีน ผู้โดยสารอ่อนโยนมากค่ะ ไหว้ตลอด น่ารักเกินกว่าจะแลนด์ ตัดภาพไปที่ผอดสหยาดพิรุณ น่ารักจัง โอ้ย เรยา เขาอุตส่าห์จะกลับมา ได้พื้นที่สื่อ โดนแอบิเกลสกัดดาวรุ่งอีกละ น่ารักน่าเอ็นดูที่สุดเลยค่ะน้องเกล และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ